เฮลิคอปเตอร์ประธานาธิบดีอิหร่านร่วงในหุบเขาไร้สัญญาณผู้รอดชีวิต พบจุดเฮลิคอปเตอร์ประธานาธิบดีอิหร่านร่วงในหุบเขาถูกไฟไหม้ดำเป็นตอตะโก ไม่พบสัญญาณผู้รอดชีวิต สื่อทางการอิหร่านเผยแพร่ภาพ นายอิบราฮิมไรซีประธานาธิบดีอิหร่านรวมถึงนายโฮเซนอามีอับดุลรายานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนั่งอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ก่อนประสบเหตุตกจากการลงจอดกระแทกหรือลงจอดอย่างรุนแรงกว่าปกติบนพื้นที่ในหุบเขาของจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกท่ามกลางทัศนวิสัยต่ำหมอกลงจัดหนาทึบรวมทั้งมีฝนตก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงบ่ายวานนี้ สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบเจ็ดตามเวลาท้องถิ่นขณะที่นายไรซี่และคณะกำลังเดินทางกลับจากไปร่วมพิธีเปิดเขื่อนสองแห่งที่ชายแดนจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกมุ่งหน้าไปยังเมืองทาบริสเมืองเอกของจังหวัดอาเซอร์ไบจานตะวันออกซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศขณะที่เฮลิคอปเตอร์ที่ร่วมขบวนในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้อีกสองลำที่เหลือลงจอดได้อย่างปลอดภัยรายงานข่าวระบุว่าจุดที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากเมืองทาบริสราว ห้าสิบ กิโลเมตรโดยหลังเกิดเหตุในช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่จุดเกิดเหตุเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยทำให้ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาทั่วโลกยังคงไม่ทราบชะตากรรมของนายไรซี่และคณะจนกระทั่งในช่วงสายวันนี้ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสิบเจ็ด หลังการค้นหานานกว่า สิบสอง ชั่วโมงสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าทีมช่วยเหลือพบเฮลิคอปเตอร์ลำเกิดแล้วขณะที่สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานอ้างอิงสื่ออิหร่านว่าทีมช่วยเหลือไม่พบผู้รอดชีวิตหรือสัญญาณของผู้รอดชีวิตในสถานที่เกิดเหตุจุดที่พบเฮลิคอปเตอร์ที่บรรทุกประธานาธิบดีไรซี่และคณะตกอยู่พร้อมเผยภาพซากความเสียหายของเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกไฟไหม้ดำจนเป็นตอตะโกทั้งนี้เฮลิคอปเตอร์ลำเกิดเหตุเป็นแบบใบพัดประธานสองกลีบและมีสองเครื่องยนต์รุ่นเบล สองร้อยสิบสอง ผลิตโดยบริษัทเบลของสหรัฐโดยมีรายงานตามมาว่าได้รับมาตั้งแต่ก่อนการปฏิวัติอิหร่านปี สองพันห้าร้อยสาม หรือกว่า หกสิบ ปีก่อนขณะที่นายยาตอลลออาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับบรรยากาศภายในประเทศหลังข่าวช็อกที่เกิดขึ้นด้วยการกล่าวว่าการบริหารประเทศและกิจการทุกอย่างจะดำเนินต่อไปพร้อมขอให้ประชาชนร่วมกันสวดมนต์ภาวนาให้ผู้สูญหายทุกคนปลอดภัยขณะที่นายโมฮัมหมัดม็อกเบอร์ มอฮัมเหม็ดโมกเบอร์ รองประธานาธิบดีอิหร่านเรียกประชุมฉุกเฉินคณะรัฐมนตรีแต่ยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการสำหรับนายอิบราฮิมไรซี่วัย หกสิบสาม ปีในอดีตเคยเป็นทั้งอัยการและผู้พิพากษาเขาคือประธานาธิบดีคนที่ แปด ของอิหร่านหลังชนะการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิหร่านนอกจากนี้ยังถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐส่วนหนึ่งเพราะมีส่วนร่วมในการประหารชีวิตนักโทษการเมืองหลายพันคนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ช่วงสิ้นสุดสงครามนองเลือดอิหร่าน อิรักนอกจากนี้ยังแสดงจุดยืนสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในสงครามฉนวนกาซาจนได้สมญาเป็นประธานาธิบดีสายแข็งแห่งอิหร่าน